เอาละครับผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาว่าถึงเรื่องที่2นะครับคิดถึงผู้ชายคนนี้มากผมไม่ได้คุยกับเขามาเนี่ยผมนับนิ้วได้เนี่ยก็ต้องมีโอ้ 4-5 เดือนได้นะฮะพี่นพสิงห์รถบรรทุกครับนะฮะวันนี้มากับเรื่องราวที่คุณพ่อเล่าให้ฟังครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์เรื่องนี้ผ่านมา32ปีเลยครับทุกท่าน วันดูหนังคืนพระจันทร์เต็มดวงครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับมาฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่นพ
ครับสวัสดีครับคุณเก่ง
หายไปไหนมาหายไปไหนมาหายไปไหนมา
<laughs> เอา งานเยอะมากเลยไอ้สงกรานต์ยังไม่ได้หยุดเลยอะผมอะ
ยังไม่หยุดเลยเหรอดีแล้วจะได้มีเงินเยอะๆไงนะฮะแต่ยังไงก็ต้องพักผ่อนเยอะๆด้วยนะพี่นพนะ
ครับ ครับผมครับผม
นะฮะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยครับพี่นพ
ตอนนี้อยู่ที่ระยองครับตอนนี้ผมมา เข้าคลังอ่ะเดี๋ยวออกคลังเดี๋ยวเข้าคลังอยู่งั้นอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยอะไม่ได้ออกมาเล่าอะไรเลย
อ๋อ อ๋อดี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 พี่เก็บเงินก่อนช่วงนี้เนาะนะครับวันไหนสะดวก
ครับ ครับผม
ก็นึกถึงก็โทรมาหากันนะยังคงเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงพี่นพเสมอนะครับ
ครับ ครับผมครับผมคิดถึงเช่นกันครับ
อืม เห็นชื่อนี่ต้อง เห็นชื่อปุ๊บต้องรีบเลยแบบเฮ้ยมาเลยต้องฟังเลยต้องรีบฟังเลยนะฮะนพเรามาว่าถึงเรื่องนี้เลยดีกว่าย้อนกลับไปนานมาก32ปีครับเหตุการณ์มันเป็นไงพี่นพไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
<laughs> ครับครับผม ครับ ครับผมตอนนั้นผมอายุ13 ปีอะเนาะ
อืม
ก็ตอนที่ผมอะช่วยพ่อหล่อเสาอยู่อะช่วงที่ผมยังอยู่ที่โรงไม้อยู่ที่ตะคีอยู่อะ
ครับ
แล้วพอดีผมหล่อเสาหล่อไอ้พวก ไอ้วงโซ่อะไรเสร็จเรียบร้อยอะ
อืม
ก็ พอดีวันนั้นน่ะมันเป็นวันเกิดของผมไง
ครับ
มันเป็นวันเกิดที่ พ่อสัญญาว่าถ้าเกิดทำงานพวกนี้เสร็จอะเดี๋ยวจะพาไปดูหนัง
อืม อืม
เพราะว่า เมื่อ อำเภอตาคีเนี่ย
อืม
จะมีโรงหนังอยู่อ่ะทั้งหมด4โรงใช่ไหมแต่ว่าเราจะดูโรงแค่โรงวิวัฒคีไอวิวัฒนาเพราะว่ามันจะถูกหน่อย
ครับ อืม
อย่างนี้ไงพอก็โอ้โหผมก็รีบทำกันเลยทำกันจนเสร็จประมาณช่วง ใกล้ๆทุ่มอ่ะ
ครับ
อ่า นั่นแหละแล้วคราวเนี้ย พอทำเสร็จปุ๊บก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็พ่อก็พาขี่จักรยานไปไง
อืมอืม ครับ
พอขี่จักรยานไปปุ๊บ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี้ยนะ1 ทุ่มอะเนาะมันก็มืดแล้วอะเนาะ
อืม
เพราะว่าหนังอะมันจะเล่นประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
อ่า สองเรื่องควบอะก็นานนั่นแหละหลังเที่ยงคืนนะ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็ขี่ออกไปเส้นทางอะที่ว่าจะไปตลา
ครับ
ดบน
อืม
แล้ว ช่วงระยะทางที่ผมขี่ไปอ่ะมันจะมีต้นมะขามเปียก
ครับ
ต้นยังใหญ่เลยอยู่ข้างทางข้างซ้ายเลยนะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถนนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นถนนใหญ่เนาะมันเป็นถนนแบบว่าเป็นถนนหมู่บ้านอ่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วต้นมะขามเปียกนะมันอยู่ปุ๊บแล้วมันมีจอปลวก เบ้อเร่อเลยนะอยู่ตรงใต้ต้นมะขามเปียกอ่ะ
อืมอืม
คือผมว่าเวลาผมไปตลาดยามเช้านะผมจะกลัวไอ้ต้นนี้มากเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็มีจอปลวกอยู่ด้วยอ่ะแล้วทีเนี้ย
อืมอืม อืม
วันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่แบบว่าพระจันทร์เต็มดวงนะคือมันสว่างมองเห็นแบบเวลาเรามองเราขี่จักรยานไปกับพ่อเนาะ
อืม ครับ
มันจะมองเห็นแบบว่าทิวของต้นมะขามเนี่ยมันแบบว่ามัน แบบมันตระหง่านกลาง
อืม
ท้องฟ้าเลยนะ
ครับ
อย่างนั้นอ่ะคราวนี้พอขี่ไปปุ๊บพ่อก็ขี่จักรยานไปปุ๊บจู่ๆอ่ะพ่อเขาก็บอกว่ากูไม่ให้
อืม
ผมก็เอ้า กูไม่ให้คือแบบด้วยแบบว่า ผมกับพ่อเนี่ยพ่อเขาเป็นคนที่ดุสักหน่อยนึง
ครับ
คือเวลาแกตวาดหรือว่าแกว่าอะไรพวกผมเนี่ยผมก็จะเงียบผมจะไม่ค่อยโต้เถียงอะไรผมก็จะนั่งเกาะอยู่ข้างหลังพ่อไปอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม ครับ อืม
ก็ซ้อนไปอายุ13 ขวบอ่ะ
ครับ
คราวนี้ เขาบอกว่ากูไม่ให้
อืม
ผมก็กูไม่ให้
อืม
คืออะไรอะพ่อ
อืม
เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็รีบปั่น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 
ครับ
ระยะจากที่ว่าเขาบอกว่ากูไม่ให้เนี่ย
อืม
มันก็ค่อยๆผ่านไอ้ต้นมะขามกับจอปลวกตรงนั้นใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ไปพูดอีกครั้งหนึ่งต่อตรงที่รอเลยจอปลวกไปแล้วว่า
ครับ ครับ อืม
กูไม่แบ่ง
เหรอ
แล้วก็ขี่เลยไปเลย
พูด ก็ ก็คือก็ปั่นจักรยานไปโดยที่พี่นพซ้อนท้ายอยู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ ใช่ใช่
เออเออเออพูดกับใครวะเออ
กูไม่ให้
เออ
กูไม่แบ่ง
เออ
แล้วเขา ผมก็ถามว่าพ่ออะไร
อืม
แต่เขาก็ไม่ตอบผมเขาก็ขี่ขี่ขี่ของแกไปจนแบบว่าไปถึงโรงหนังพอดูโรงพอไปถึงโรงหนังก็ซื้อตรงซื้อเสืออะไรก็เข้าไปดูจนมันจบพอจบ
ครับ
ประมาณสัก ตีหนึ่งประมาณสักตีหนึ่งได้ปั๊บ
อืมอืม
ก็ออกกันมา
ครับ
ปุ๊บพ่อเขาไม่กลับทางเก่า
อ
ผมเพืราะว่าถ้าเกิดว่าทางเก่าเนี่ยมันจะใกล้ไงแต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเลาะทางรถไฟอะเนาะ
ม อ่า ครับ
ไปอ้อมเข้าตรงข้างหลังของโรงพยาบาลอ่ะมันจะอ้อมไกลแล้วมันเปี่ยวแล้วก็มันน่ากลัวมาก
อืม
แต่พ่อเลือกที่จะกลับเส้นนั้น
ครับ
พ่อไม่กลับเส้นเก่าเพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นเลาะทางรถไฟซึ่งมืดและไม่มีไฟเลยแต่เส้นเก่ามันจะมีไฟเป็นหย่อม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 ใช่ไหม
อืม อืม อืม
เออ พ่อเลือกกลับเส้นนั้นผมโหถามว่าผมกลัวไหมผมกลัว
ครับ
แต่ผมมากับพ่อผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อืม
อันนี้พ่อก็ปั่นปั่นจักรยานแต่ว่าแบบ ด้วยว่าพระจันทร์มันสว่างมันก็เห็นได้หมดเลยนะทั้งรางรถไฟเลยนะรถไฟก็วิ่งมาเป็นระยะระยะ
อืม อืม
ผมก็ปั่นไอ้พ่อก็ปั่นปั่นปั่นไปทีเนี้ย พ่อเขามาหยุดอยู่ตรงเป็นทางแยกที่ว่า ตรงทางแยกของมันจะขึ้นข้ามทางรถไฟไปหาของโรงต้มถั่ว
ครับ
พ่อเขาหยุดอยู่ตรงนั้น
อืม
ผมก็เอ้าจะหยุดทำไมอ่ะ
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้ถามแกนะ
ครับ
แต่พ่อเขาหยุดรถตรงนั้น
อืม
พอเขาก็มองซ้ายเข้าไปมองซ้ายไปตรงที่ทางข้ามเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีไอ้ตัวที่กั้นรถไฟลงมา
ครับ
พอเขาหยุดมอง แล้วผมก็มองพ่อพ่อมองอะไร
อ๋อ
ผมถามแก จู่ๆแกก็ เอาขาขึ้นแล้วแกก็ปั่นปั่นปั่นใหญ่เลยปั่นขี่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 แบบปั่นเลยผมอ่ะ
อ้อ อ้อๆ
ผมก็จับผมก็เลยต้องถามแกพ่อใจเย็นพ่อมีอะไร
ครับ ครับ
เขาก็แกก็ไม่พูดแต่แกก็ ปั่นปั่นแล้วก็แงะมาข้างหลังเนาะแงะมาข้างหลังผมอ่ะแล้วแกก็ปั่นปั่นใหญ่เลยแต่แกไม่พูดพอเข้าไปเส้นข้างหลังตรงที่ว่าจะอ้อมไปทางเข้าโรงพยาบาลข้างหลังเนี่ย
อืม อืม อืมอืม ครับ
แกถึงบอกว่าไอ้นพ ใจเย็นมึงอย่าหันไปมอง
อืม
มึงอย่าหันไปมอง
ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้เมื่อไหร่ผมไม่หันทันทีเพราะผมมีประสบการณ์กับแกตอนที่ผมไปยิงหนูกับแกแล้วครั้งนั้นที่ว่ามีอีผีหัวขาดมันวิ่งตามหลังมาเนี่ยที่เขาแกมาเล่าให้ผมฟังตอนนั้นตอนที่ผมไปยิงหนูที่จันเสน
อืม ครับครับ อืม
ผมกอดแกเลยตอนนี้ผมรู้ทันทีเลยเพราะเขาบอกว่าอย่าหันไปมองเท่านั้นแหละ
อืม
ผมก็ปั่นโอ้โหปั่นแบบ อย่างเร็วเลยอ่ะ
อืมอืม
จนมันผ่านเข้าไปตรงหน้าโรงพยาบาลเพราะว่าตรงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีไฟตลอดทางจนไปถึงข้างหลังของชาลาไลแล้วก็ไปถึงโรงไม้ทันทีเลย
ครับ อือฮึ อืม
พอไปถึงที่ตรงเอนั่นใช่ไหมเขาก็รีบหันปุ๊บแล้วก็หันไอ้กุญแจแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เข้าไปใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ผมอะ ใส่รถเข้าไปแต่พ่อไม่ยอมเข้าพ่อยังยืนอยู่ที่หน้าประตูตรงนั้น
อืม อืมอืม
ผมก็งงไงบอกพ่อบอกมึงเข้าบ้านมึงเข้าบ้านไป
อืม
แต่พ่อไม่ยอมเข้า
อือฮึ
ผมก็ใส่รถเข้าไปปุ๊บจนไปเข้าไปในบ้านแล้วแม่ก็ถามแล้วพ่อมึงอะ
อืม
พ่อยังไม่เข้ามาเลยแม่พ่อยังยืนอยู่ที่หน้าบ้านอยู่เลย
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกยืนทำอะไร
อือฮึ
สักพักหนึ่งพ่อก็เดินเข้ามาพอพ่อเดินเข้ามาปุ๊บแล้วแกก็แบบเหงื่อแกแตกเลยนะ
ครับ อืมอืมอืม
มานั่ง แต่เหมือนนั่งถอนหายใจแล้วก็นั่งหอบนิดๆแม่เขาบอกว่าแกไปทำอะไรมาอีกตะเล็ก
ครับ อืมอืม
พอเขาบอกว่า มันตั้งแต่ขาไปแล้วนะ
มัน
ตั้งแต่ขาไปแล้วมันกวนข้าตั้งแต่ขาไปแล้ว
เออ เออ
พ่อกับแม่ก็จะพูดข้าเองอย่างเงี้ย
ครับ
มันกวนข้าตั้งแต่ขาไปแล้ว
อือฮึ
ตั้งแต่ไอ้ตรงต้นมะขามเปียกแหละ
อืม
บอกผมก็รู้เท่านั้นนะผมก็เลยนั่งฟังพ่อ
ครับ
มีอะไรมีอะไร
ครับ
เขาบอกว่า ไอ้ ผมจำชื่อไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีชื่ออยู่
อืม
มันมีชื่ออยู่ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
อืม
บอกว่า ผมเรียกมันไอ้ดำแล้วกัน
ครับ
ไอ้ดำอ่ะมันมานั่งอยู่บนจอปลวก มันมาขอไอ้เขาพ่อไอ้สูบยาเส้นใช่ไหม
อืม อืม
มันมาขอยาเส้นข้า
อ๋อ
ข้าบอกว่าไม่ให้ กูไม่ให้
อืม
แล้วทีเนี้ยพอผมก็บอกอ๋อที่พ่อบอกนั่นใช่ไหมทีเนี้ยพอพ่อบอกว่ากูไม่ให้มันอ่ะยื่นมือตอนที่พ่อขี่เลยจอปลวกไปมันยื่นมือเอามาขวางพ่อเหมือนจะมาดึงแฮนด์พ่อไง
อืม อ๋อเหรอ
ยื่นมือมันนั่งอยู่บนจอปลวกแล้วมันยื่นมือเข้ามาเพื่อจะดึงแฮนด์ให้พ่อล้มอ่ะ
เออ เออเออ
นั่นไง
ครับ
พ่อถึงเลยรีบปั่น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 ไปอ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็ แบบนั่งขนลุกเลยนะว่าโอ้โหเฮ้ย
อืมอืม
แต่ผมไม่เห็น
อืม
คราวเนี้ย พอมาตอนขากลับเนี่ย
ครับ
พ่อผมก็เลยถามบอกพ่อแล้วที่พ่อไปยืนไปจอดอยู่ตรงแยกที่จะไปลงต้มถั่วเนี่ยจอดทำไมอ่ะ
อืมอืมอืม
มันมีลุงคนหนึ่งที่ สายจักรยานอ่ะข้ามทางรถไฟมาเนี่ย
ครับ อือฮึ
เขาเห็นไง
ครับ
พอเขาเห็นปุ๊บข้ามทางรถไฟมาเพราะว่ามันจะช่วงนั้นอ่ะมันจะมีรถไฟวิ่งมาพอดีตอนที่พ่อจอดอยู่อ่ะ
อา
มันจะมีรถไฟวิ่งมาเพราะว่าไฟของรถไฟเนี่ยมันจะส่องไกลมากเลยใช่ไหม
อืม ครับ
คราวนี้เขาเห็นลุงคนนั้นอ่ะกำลังใส่รถกำลังข้ามทางรถไฟมาซึ่งลุงคนนั้นอ่ะ
อืม อืม
ไม่มีหัวไม่มีแขน
อ๋อ
แต่ว่าสายแต่สาย
เหรอ แล้วเข็นมายังไงวะ
จักรยานอ่ะข้ามมานะ คือรถไฟไอ้จักรยานอ่ะ อยู่ข้างๆแกแหละเหมือนประมาณว่า
เออ
เขาเอามือจับแต่ว่ามันไม่มีแขนอ่ะแต่แล้วมันไม่มีหัว
เออ เออเออเออ
สายข้ามทางรถไฟมาแกถึงได้เห็นปุ๊บแล้วแกก็ปั่นพอแกปั่นปั่นปั่นใช่ไหมพอปั่นปั่นไปปุ๊บแล้วก็วิ่งไปจนที่กิกที่แกบอกว่าหันมองหันมองน่ะ
ครับ เออ ครับ
บอกไอ้นกมึงไม่ต้องหันไปมองคือซึ่งลุงคนนั้นน่ะเขาปั่นแข่งกับพ่อมาอยู่ข้างๆไง
อืม โอ้โหเหรอ
ซึ่งไม่มีหัวปั่นแข่งปั่นแข่งมาพ่อก็บอกว่าไอ้นกมึงอย่าหันไปมองอ่ะนะ
เออเออ เออแล้วตอนนั้นเราแบบมีแบบอารมณ์ชั่ววูบแบบหันไม่มองบ้างไหมพี่นพ
ไม่เลยไม่เลยผมรู้เลยว่ามันจะต้องอะไรเพราะว่าผมอะบอกตอนนั้นผมไม่เห็นไงแต่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะแต่ผมรู้เลยว่า
ไม่เลยใช่ไหม เออ ครับ
เอาอีกแล้วไงเพราะผมเคยมีประสบการณ์กับพ่อมาตอนที่ผมไปยิงหนูที่จันเสนไง
อืม อืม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  ครับครับ
เออนั่นแหละผมก็บอกโอ้ยตายแล้ว ผมก็นั่งฟังพ่อนี่คือบอกว่า ขนเนี่ย ผมนั่งเล่าอยู่เนี่ยผมนึกถึงวันนั้นเนี่ยผมยังขนลุกนั่งเล่าอยู่เนี่ยขนลุกอยู่เนี่ย
เออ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 โอ้เจอแบบนี้ก็ขนลุกเลยพี่อ่าฮะ
นั่นแหละ พ่อบอกว่ามันชัดเจนมาก
ครับ
เพราะว่ามันสว่างมันพระจันทร์เต็มดวงดวงเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วพ่อก็บอกว่า กูไม่พามึงไปอีกแล้ว
โอ้โห กูไม่พากูไม่ดูแล้วหนังรอบดึกกูไม่เอาแล้ว
กูไม่พามึงไปสิ
เออ
มึงอยากไปมึงไปของมึงเอง
เออเออนะแล้วเขาอย่างเงี้ยพี่นพคือแบบโอ้ถ้าบอกว่าแล้วมึงอยากไปต้องไปเองเนี่ยเราก็ต้องไปเส้นทางที่พ่อเนี่ยเป็นคนพาไปแหละถูกป่ะนะฮะหลังจากเจอเหตุการณ์นั้นอ่ะแล้วตัวพี่นพเองอะเอาไปดูหนังรอบดึกไหมล่ะ
ครับ ไม่ครับไม่เคยไปเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาเลยครับเพราะว่าถ้าผมอ่ะ จะไปดูกันก็จะไปดูกันตอนช่วงประมาณสักไอ้4 โมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็พอ4
อ่า
โมงเย็นปุ๊บแล้วผมก็จะกลับมาประมาณทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับอืมนะฮะ
นั่นแหละผมจะปรับประมาณนั้นผมจะไม่กลับดึกเลยแล้วผมจะไม่ไปรอบดึกเลยแต่วันนั้นมาทำงานกันไงทำงานกันค้างไงมันต้องทำให้เสร็จไม่งั้นแบบว่า
เออ เออ ครับครับ อืมอืม
ทางเฮียกับเจ๊มาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมาบ่นเอางี้ไง
ครับครับเออเออเนาะ
นั่นแหละครับ
นะแล้วสมัยก่อนหนังมันฉายวันหนึ่งแค่สามรอบเองนะนะรอบเที่ยงรอบมันก็จะมีรอบเที่ยงรอบบ่ายแล้วก็รอบดึก
ครับ ใช่
นะรอบดึกก็ประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนี้อย่างที่พี่นพว่านั่นแหละนะ
ครับนั่นแหละ ครับ นั่นแหละ
เออเออแล้วโอ้โหถ้าไปเจอหนังสองเรื่องควบนะ
มัน สอง ควบไง
ก็จะจบประมาณตีหนึ่งอ่ะ
สองควบตลอดเลย ใช่ครับ
โอ้ยเออเข้าใจ feel เลย
แล้ววันนั้นดูเรื่องไอ้นี่ด้วยอ่ะเรื่องไอ้ ฉีกก่อนงาบ
เรื่องอะไรนะ
อืมฉีกก่อนงาบ
ฉีก
ใช่หนังซอมบี้หนังฝรั่งอ่ะ
อืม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 
เรื่องฉีกก่อนงาบอ่ะ
เออฉีกก่อนงาบ
กับผีลืมหลุมอ่ะ
กับผีโอ้โห
กับผีลืมหลุมภาคหนึ่งอ่ะ
โอ้โหมาสองผีเจอสองตนเลยนะฮะเออ
ครับ โอ้
นะฮะ งั้นย้อนกลับไปถามได้ไหมพี่ไอ้ตรงต้นมะขามที่ว่าแล้วก็มีจอมปลวกอะไอ้ดำที่ว่าเนี่ยนะฮะเขาเป็นใครอะไรยังไงเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเหรอหรือว่ายังไงอะครับ
ครับ ครับ ก็คือผมอ่ะผมเพิ่งมารู้ตอนหลังเมื่อตอนที่ผมมาแต่งงานกับเมียผมเนี่ยซึ่งคนคนนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
คอขาด แล้วเขาเอามาทิ้งที่นี่
อ่า
ตรงนี้เลย
อ๋อเหรอ
แล้วผมมาเพิ่งมาเห็นตอนที่ผมมาอายุ 18 กว่าๆย่างเข้า19เนี่ยผมมาเห็นที่ว่า
ครับ
เขาเดินข้ามถนนไง
อ่า
ตอนที่ผมมาไป เที่ยวหาแฟนผมอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละต อนตี 3กว่าๆแล้วผมขี่รถจักรยานมานี่แหละ
ครับ
ตรงหน้าประปานะเขาแบบว่า เขาลอยข้ามถนนไปหาจอปลวกอ่ะ
อา
อย่างนั้นอ่ะตอนนั้นเรื่องนี้ผมเคยเล่าให้กับคุณตั้นฟังไปทีแหละ
อะฮะ ครับครับครับนะฮะ
นะ
โอ
นี่แหละคนนี้แต่ว่าผมไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าพ่อเขารู้จักไง
้ อืม อืม
เพราะว่ามันมาตายตอนที่ช่วงรุ่นของพ่อเขามา
ไป
ทำงานที่ในโรงไม้ใหม่ๆครับ
ที่นี่พอดี อืม
เขาเอาศพมาทิ้ง
นะ อ๋อนะฮะเพราะนั่นคือเรื่องราวที่แบบว่าเกิดขึ้นนะเพราะเอาจริงๆอยากดูหนังอะนะครับมันกลายเป็นว่าเป็นประสบการณ์ที่พ่อกับลูก
นั่น ครับ
ได้เจอร่วมกันถือว่าเป็นกิจกรรมการเจอผีที่ต้องจำไปตลอดชีวิตเลยนะครับแบบเนี้ยเออๆ
ก็ แล้วไอ้พี่น้องไอ้ช้างกับไอ้นากับน้องผมกับพี่ผมมันก็ไม่ไปด้วยนะวันนั้นนะ
นะ อ๋อมันก็เลยเหมือนกับปกติก็จะต้องไปด้วยกันอะเนาะอยู่ดีๆวันนี้สองคนนี้ไม่ไป
ครับ ใช่มันต้องไปด้วยกัน
เออ
ครับมันไม่ไป
มันก็เลยกลายเป็นว่าสองพ่อลูกอะฮะโชคดีมากนะว่าพี่นพเนี่ยไม่ได้หันไปดูอะแล้วเกิดจังหวะเอาจริงๆด้วยความที่แบบถ้าเป็นผมนะผมก็จะมีอารมณ์สงสัยนะอย่าหันไปดูอะไรวะอย่าหันไปดูอะไรเพราะถ้าหันไปเนี่ยแล้วเห็นเหมือนกับที่พ่อเห็นนะพี่นพเอ้ย
ครับ โอ้ยผมคงจะฉี่แตกแล้วก็สลบอยู่ข้างหลังพ่อนั่นแหละ
เออ
ดูคิดดูแล้ว
เออแล้วตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่สองแรงถีบนะจะเป็นสี่แรงถีบเลยนะ เชื่อว่าพ่อกับลูกน่าจะคงไปช่วยกันปั่นกันแบบซอยยิกอะ
ผมว่าพ่อน่าจะปั่นช้ากว่าผมวิ่งนั่นแหละผมว่าผมน่าจะโดน
เออ
วิ่งไวกว่า
เออเออนึกภาพออกนึกภาพออกนะฮะได้เลยได้เลยไงก็ขอบคุณพี่นพด้วยนะแล้วขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากพี่นพ
ครับ